เตรียมตัวเตรียมใจพบกับความยิ่งใหญ่ศึกยอดมวยเมืองเพชรการกุศลวัดหนองว่าต้านโควิดนัดท้าพิสูจน์อังคารที่ห้าเมษายนณเวทีมวยชั่วคราววัดหนองว่าตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีโดยมีประธานจัดการแข่งขันยุทธพงษ์อังกินันและอัตพรพลบุตรร่วมด้วยธนกิจพรามณีนินไฟเขียวให้ผู้จัดการแข่งขันบงกฎคชนาและเดชาคชนามอบให้โปรโมเตอร์มวยหญิงยอดเยี่ยมปีหกสองของการกีฬาแห่งประเทศไทยดรภูมิไทยไหมแก้วเล็กพอเมืองเพชรและสำราญเมืองเพชรระเบิดศึกยอดมวยเมืองเพชรการกุศลวัดหนองว่านัดยิ่งใหญ่ ชมเอกคู่ที่หนึ่งดาวดังจอตู้ชนะศึกโรงเรียนกีฬาโคราชเดิมพันห้าหมื่นบาทชนกับจอมล่าเดิมพันเพชรศิลป์ช่องจอมพลาซ่าคุณชอบใครเอกคู่ที่สองแค้นห้าปีก็ไม่หายมวยหญิงพันโหดรุ่งนภาพอเมืองเพชรเดิมพันสองหมื่นบาทถล่มกับจอมซุ่มเจ็ดศรีสะเกษนิดหน่อยหมูปิ้งมิวสิกติดตามด้วยคู่คำนำเอาสิงห์ดำสองมาลัยทองประกาศกล้องขอดับสองหมื่นบาทดวลคิงส์กุราด้าคลับจับตาดูมวยหญิงคู่พิเศษฟ้าทลายโจรช่องจอมพลาซ่าล่ามนุษย์อีสาวแข้งหนักจากกรุงเทพตังตังปอลาเสือและคู่พิเศษที่แฟนมวยพลาดไม่ได้จอมเผด็จนุปลานบุรีขยี้สราวุธบอยรถบ้านเพชรบุรีนี่สิของจริงเพชรตะวัน Petjinda ล่าสองหมื่นยืนสดน้องบูมใต้เพชรบุรียอดไอแอดเงินแสนเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีเปิดบัญชีสดดาวซุ่มจากสุรินทร์มงดาวช่องจอมพลาซ่าและดูมวยหญิงบัวชมพูกรณเชษฐ์เมืองชนเดิมพันสองหมื่นบาทฟาดน้องใหม่เพชรจินดามามามาดูมวยหญิงอีกคู่เพชรฆาตขนตางอนรุ่นเล็กงามตาพอเมืองเพชรเปิดบ้านต้อนรับแก้วอัญชันววัฒนะหนึ่งหมื่นบาทจะอยู่ที่ใครยิ่งไปกว่านั้นดูมวยหญิงบัวขาวววัฒนะฉะสองหมื่นดวนแพรวพันธ์บอยรถบ้านเพชรบุรีติดตามด้วยจอมเตะวัดทรงธรรมร้อยแก้วสอพงสิงห์ชิงความเป็นหนึ่งกับกิ่งฟ้าสอสร้อยทองดูเพชรสายรุ้งสอสวรักษ์หักแสนเหลี่ยมสอบางครุกและโกโกว่ามอสยามนิเวศดวนแมงเม่าสอทรงธรรมเปิดหัวด้วยโอไมคอนสิทธิ์แปะจงถล่มกับซันโตชอชมกลิ่นและปิดท้ายด้วยนำชัยเล็กสอประสานชัยวัดใจมังกรดำสิทธิ์จ่าแอดสนับสนุนโดยพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์และกำพลสุภาแพ่งอภิชาติสุภาแพ่งบอยรถบ้านนายกธรรมรงค์ศรีทองรองนายกไก่ชะอำเลิกอยู่ดีโชว์การประกบโดยเล็กพอเมืองเพชรรานเมืองเพชรกสิพลคนเขียนข่าวพลาดไม่ได้อังคารที่ห้าเมษายนถนนทุกสายมุ่งสู่เวทีมวยชั่วคราววัดหนองว่าตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี